อ้าวนวลมาแล้วเหรอ ไปทำกับข้าวกัน
ปะ
นวลดูสิวันนี้มีผักเยอะแยะเลย เรามาตำน้ำพริกกะปิกินกันเถอะ
เอาสิฉันกำลังอยากกินพอดีเลย
ไป นวลเย็นนี้เราทำแกงคั่วหน่อไม้กินกันนะ เดี๋ยวเราพาไปหาหน่อไม้ที่ป่าหลังบ้าน
ได้เลยเดี๋ยวนวลเป็นลูกมือเอง เฮ้ยหนูดี
เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
โอ้เฮ้ยหนูดี
เฮ้ยนวล นวลเรามาหาทางกลับบ้านกันเถอะ
ปะไปกัน
ไปทางนู้นกัน
สายฟ้าไปซิ่งกัน
เคเพื่อนแป๊บนึง
นวลมันน่าเล่นกันมาทั้งวันแล้วนะ ฉันเหนื่อยจังเลย
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่ออกจากบ้านมาฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย
สาวที่ไหนมาเดินแถวนี้วะ ลองเข้าไปใกล้ๆดิ
โอเคเพื่อน
สวัสดีครับคนสวย เป็นใครมาจากไหนครับเนี่ยทำไมมาเดินแถวนี้
สวัสดีจ้า ฉันชื่อหนูดี
ส่วนฉันชื่อนวล
เราสองคนมาจากพระนคร
ชื่อน่ารักจัง ว่าแต่มีอะไรช่วยไหมครับเนี่ย
ช่วยพาฉันไปหาอะไรกินหน่อยได้ไหม ฉันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
งั้นเราพาเขาไปกินข้าวที่บ้านแพรปลาแพรปูกันไหม
เออดีเลยบ้านนั้นทำอาหารอร่อยด้วย โอเคครับแม่เดี๋ยวผมรีบกลับแม่สายฟ้าเราคงไปไม่ได้แล้วแหละแม่เราเรียกกลับ
อืมไม่เป็นไร รอบหน้าก็ได้
มาทำอะไรจ้าสายฟ้า
อ๋อ เราพาเพื่อนใหม่มาฝากท้องน่ะ
งั้นเชิญเชิญเชิญเข้าบ้านมาก่อนสิ เชิญเลยจ้า
ขอบคุณนะ โหกับข้าวน่ากินจังเลย
มามามากินข้าวกันกับข้าวเยอะแยะเลย
มามาเดี๋ยวเราตักข้าวให้
อืม ข้าวอะไรเนี่ย อร่อยจังเลย
นี่เขาเรียกว่าข้าวผัดปู หูอร่อยจัง นี่เขาเรียกว่าอะไรหรอ
นี่เขาเรียกว่าปูผัดผงกะหรี่
เนี่ยที่บ้านฉันมีเมนูเด็ดนะ ชื่อว่าแกงคั่วหน่อไม้
เฮ้ยมันเป็นยังไงหรอ
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง แกงคั่วไก่ใส่หน่อไม้ รสชาติจัดจ้าน เข้มข้น มีเสน่ห์ความหอมของเครื่องแกง ใส่กะทิเคี่ยวให้แตกมัน ใส่เนื้อไก่ หน่อไม้ เคี่ยวจนสุก ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า และใบโหระพา พร้อมจัดใส่ชามได้เลย
ดูดี งั้นเราลองทำแกงคั่วหน่อไม้ไก่ให้เพื่อนๆกินดูกันดีไหม
งั้นเธอลองเปลี่ยนเนื้อไก่เป็นเนื้อปูดีไหม
อืมงั้นลองเปลี่ยนหน่อไม้เป็นยอดมะพร้าวก็ดีนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันเป็นของขึ้นชื่อของบางพระ
ดีเลย แค่คิดก็น่าอร่อยแล้ว งั้นเราไปทำแกงคั่วปูกันเถอะนวล
ไปกันเลย
วิธีการทำ ตั้งหม้อเติมน้ำกะทิลงไป พอเดือดเติมเครื่องแกง คนให้ละลาย ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ต้มต่อให้เดือด ใส่ยอดมะพร้าว ใบมะกรูด ใบชะพลู และชะอมลงไป พอสุกแล้วใส่เนื้อปู ตักเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยพริกชี้ฟ้า
โอ้โห น่ากินจังเลยว่าแต่เธอเป็นใครมาจากไหนลองเล่าให้พวกเราฟังบ้างสิ
ฉันมาจากพระนคร เฮ้ยนั่นมันกอไผ่ที่เราโผล่มานี่นา
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยหนูดีรอด้วย
เฮ้ยหนูดี บ๊ายบายนะเพื่อน โชคดีนะ